สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับใน Windows สิบเอ็ด แล้วก็ Windows สิบ เอามาฝากนะครับ เป็นวิธีการอัดคลิปวิดีโอหน้าจอโดยไม่ใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ฝังมาใน Windows อยู่แล้วทุกเครื่องนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีนะครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นนะครับมันสามารถอัดวิดีโอได้นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมขอแนะนำก่อนโปรแกรมนี้ไม่สามารถอัดหน้าจอที่เป็นแบบนี้ได้ครับ อย่างเช่นเข้าไปที่ พี ซี นะนะครับ เข้าไปได้ได้ดีอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันเป็นโปรแกรมสำหรับอัดโปรแกรมหรืออัดเกมอัดอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นผมเปิดโปรแกรม Photoshop ไว้นะครับ ผมจะสอนใช้ Photoshop อย่างนี้นะครับ หรือผมเปิดโปรแกรม PowerPoint นะครับ ผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ผมนำเสนอแล้ว ผมอยากสอน PowerPoint นี่ได้นะครับเอาง่ายๆคือโปรแกรมทุกโปรแกรมนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ใช้อัดได้นะครับ แต่อัดไม่ได้เฉพาะตัวมันเองนะครับ อย่างเช่นเข้า This พี ซี เข้าตรงนั้นตรงนี้หน้าจอนี่ Desktop นี่นะครับ Desktop นี่จะอัดไม่ได้นะครับ แต่ผมขอย้ำว่านะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มันสามารถอัดได้ทีละโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นผมเปิด Photoshop อยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะสามารถอัดวิดีโอได้เฉพาะในโปรแกรม Photoshop นะครับ ถ้าหากอยากอัดในโปรแกรมใหม่ท่านก็ต้องปิด Photoshop ออกไป แล้วก็ปิดโปรแกรมตัวนั้นออกไปนะครับ แล้วเข้าโปรแกรมใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ ก็คืออัดได้ทีละโปรแกรม อย่างเช่น ผมอยู่ใน Photoshop ผมจะอัด Photoshop นะครับทำยังไงนะ กด Windows แล้วก็ ตัว G นะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาครับ กดปุ่มตรงนี้เนาะ แล้วก็กึ๊บหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกตรงไหนก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ในพื้นที่หน้าจอนะครับ ให้หน้าจอมันหายนะครับ แล้วก็ตรงมุมขวาด้านบนของเราเนี่ยมันจะมีปุ่ม stop สีแดงๆนะครับ แต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ มันเห็นเฉพาะหน้าจอนะ แต่ที่ผม ท่านลองใช้ดูนะ มันจะมีอยู่มุมขวาบนนะครับ มันจะมี stop เป็นสีแดงๆ แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ท่านสามารถ stop คืออยู่ตรงนั้นได้นะครับ ผมก็สามารถสอนไปได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Open ไปที่ New อะไรก็ได้ใน Photoshop นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในโปรแกรมนี้โปรแกรมหนึ่งนะครับ วิธีการหยุดทำยังไงครับ อย่างที่ผมบอกว่านะครับ ปุ่ม Stop อยู่ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไว้ให้ดูนะครับ ปุ่ม Stop จะอยู่มุมบนขวานะครับ มันจะเป็นจอเล็กๆนะครับ มีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับไม่ใช่กรอบสี่เหลี่ยม เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะครับ กดตรงนั้นแหละนะครับ มันจะหยุดนะครับ หยุดแล้วหายตอมไปเลยนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะ มันมันบันทึกให้เรียบร้อยครับ ต่อไปถ้าผมอยากอัดในโปรแกรม PowerPoint ล่ะทำยังไง ผมก็ต้องเปิด PowerPoint ขึ้นมา เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ผมอยากอัดใน PowerPoint ครับ ผมก็เข้าโปรแกรมนั้นใหม่ Windows กับตัว G นะครับ กดปุ่ม Windows กับตัว G นะครับ ท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ หากเห็นว่าสิ่งที่ผมสอนในช่องมันมีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ลืมบอกว่าวิดีโอมันอยู่ตรงไหนเวลาอัดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ ให้เข้าไปที่ This พี ซี นะครับ This พี ซี แล้วก็ หมุนมาข้างล่างสุดมันจะมีคำว่าวิดีโออยู่ อยู่ตรงนี้ครับวิดีโอนี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Capture นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอวิดีโอของเรามากมายที่เราอัดไว้นะครับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับนะ ตรงนี้นะครับเอาที่นี่เวลาอัดเสียงแล้วเสียงไม่ดังทำยังไงนะครับ อัดเสียงแล้วเสียงมันไม่เข้านะนะครับ ไปตรงนี้นะครับ กด Start นะครับ พิมพ์ Control Panel ขึ้นมา C O N T R นะครับ พิมพ์ Control Panel นะครับ พิมพ์แค่นี้ก็เจอแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอไอ้ซาวครับ ตรงซาวนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันเด้งหน้าจอเล็กๆนี้ขึ้นมานะ กรณีที่ท่านพูดไปแล้วนะครับ ไปเปิดดูวิดีโอแล้วเสียงมันไม่เข้านะนะครับ ให้ท่านไปที่โหมด Recording นะครับ ตรงนี้นะครับ Recording นะครับ มันจะมีไมโครโฟนเผยขึ้นโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งไมโครโฟนของท่านเนี่ยอันไหนที่พูดแล้วมันเด้งตึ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 ้งขึ้นนะครับ ที่พูดแล้วมันตึ้งขึ้นไปนะเห็นไหมผมพูดมันมีเสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กขึ้นไปทั้งสองอันแบบนี้ ให้คลิกขวาแล้วก็ set as default นะครับ default device มันก็จะทำการใช้ไมค์ตัวนั้นเป็นเป็นหลักในการบันทึกเสียงนะครับ หรือคลิกที่ไมโครโฟนแล้วก็ข้างล่างก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับหรืออีกอันนึงนะครับ มันมีไมค์อย่างเช่นของผมนี่เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ผมใช้ สอง ตัวคือ ยู เอส บี กับไมค์ในเครื่องนะครับ ถ้าผมอยากให้ไมค์เป็นไมค์ ยู เอส บี นี่เป็นตัวหลัก ผมก็ไปปิดตัวนี้ไว้โดยวิธีการคลิกขวาแล้วก็ disable ไปในตัวนี้ครับ คลิกขวา disable ก็ได้นะครับ ก็คือปิดไมค์ในเครื่องแล้วก็เปิดไมโครโฟน ยู เอส บี หรือปิด ยู เอส บี เปิดในเครื่องก็ได้นะครับ ก็น่าจะพอได้นะครับ หากยังไม่ดังอีกทำไงครับ ให้ลองคลิกเข้าไปที่ไมโครโฟนหนึ่งครั้งแล้วก็กดที่ property ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า level อยู่ตรงนี้ครับ level นะ ท่านดูก่อนว่าของท่านเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แบบนี้หรือเปล่า หรือมันถึงตรงนี้ นี่หรือมันถึงตรงนี้นะครับ ก็คือ boost มันขึ้นไปนะครับนะเร่งเสียงนะครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนนะครับ แต่ตัว boost นี่เป็นตัวเพิ่มพลังให้เสียงเราเราพูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะบวกให้ไปอีกนะครับ บวกสิบหมายความว่าเราพูดไปห้านะครับ มันจะบวกอีกสิบให้เลยนะครับ ก็คือเสียงดังนะครับ ยิ่ง boost เยอะยิ่งเสียงแตกนะครับ ผมแนะนำว่าบวกอย่าบวกเยอะนะครับ เอาแค่สิบก็พอ หรือว่า สิบห้า ก็แล้วแต่นะครับ อย่าให้มันเต็ม speed นะครับ ถ้าเต็มเมื่อไหร่เสียงมันแตกนะครับ